ค่ะ แต่ลองฟังเสียงจากคนที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการนี้นับตั้งแต่มีแนวคิดออกมานะคะ ตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติตั้งแต่เริ่มต้นนโยบายมาจนกระทั่งเริ่มเดินหน้าโครงการ มีเสียงครหาเกิดขึ้นทั้งในแง่ประโยชน์ทับซ้อน การไม่ตอบโจทย์กับการพัฒนาในเชิงพื้นที่ เมื่อชาวบ้านในฐานะเจ้าของพื้นที่ไม่ยินยอม กระบวนการที่รัฐควรจะต้องตอบสนองจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไร พูดคุยกับนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจ หนึ่งในผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการนี้ร่วมกับชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ ชวนคุณหมอคุยก่อน คุณหมอมองสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวแทนชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่มาที่กรุงเทพเมื่อคืนวันที่หกยังไงกับข้อกล่าวหาที่ถูกดำเนินคดี
ครับ
เพราะว่าเห็นภาพที่คุณหมอก็ตรวจ เอ ที เค ให้กับชาวบ้านก่อนจะมาเหมือนกันนะคะ
ครับ คือเราก็ เราคุยกันเยอะนะครับก่อนขึ้นกรุงเทพว่าเราจะขึ้นกรุงเทพไหม คือการขึ้นกรุงเทพนี่มันเป็น มัน มันไม่ได้เรื่องสนุก มันยากลำบาก มันเหนื่อย มันต้องใช้พลังของชาวบ้านเยอะ แล้วเขาก็คัดเลือกตัวแทนขึ้นมาส่วนหนึ่งที่ ที่ไปได้ เพราะภารกิจใน ในบ้านเขาก็ยังมีเยอะ โอเค พอ พอเขาตัดสินใจขึ้นกรุงเทพ เหตุผลก็ง่ายมากเลย คือรัฐบาลเคยสัญญาไว้ แล้วเขาก็ เขาก็ขอไปทวงสัญญา สัญญาไว้ ไว้เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา พอดีเป๊ะ ช่วง ช่วงประมาณ สิบห้า ธันวามีมติครม.มติครม.ที่ท่านประยุทธ์จำไม่ได้แหละว่าท่าน ว่าท่านก็โอเค เป็นมติครม.ไปเรียบร้อยแล้ว รับทราบ เอ็ม โอ ยู ของที่ท่านธรรมนัสมาลงนามกับชาวบ้าน มติครม.ง่ายมากครับ แล้วผมคิดว่าเป็นมติครม.ที่สมเหตุสมผลมากๆเลย เพราะมติครม.บอกไม่ได้บอกให้ยุติโครงการ บอกว่าหนึ่งให้ยกเลิกการแก้ไขผังเมือง
อืม
ที่จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงไว้ก่อน และยกเลิกการทำ
ค่ะ
อี ไอ เอ ไว้ก่อน อันนี้คือข้อหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองข้อก็ได้รับการยกเลิกอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้ผังเมืองก็กลับ กลับมาเดิน
อืม
อืม
แล้วก็ อี ไอ เอ ก็กลับมาเดิน
ค่ะ
แต่อันที่สอง งั้นพอยกเลิกแล้วให้ทำ เอ็ม โอ ยู เอ่อ เอ่อ ให้ทำ เอส อี เอ ก็คือศึกษาว่าจะนะเนี่ยมีศักยภาพควรจะทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นนิคมจะเป็นนิคมแบบไหน แค่ไหน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นนิคมตามที่ดินที่โรงงานเขาซื้อหรือโรง เอ่อ หรือผู้ประกอบการฝันเท่านั้น เรื่องประมง เรื่องท่องเที่ยว เรื่องเกษตร เรื่องนกเขา เรื่องฐานทรัพยากรต่างๆ ควรจะพัฒนาไปในทิศทางใด ก็ให้มาทำ
อืม
เอส อี เอ ถ้า เอส อี เอ สำเร็จก็ ก็มาเดินตามแผนนั้น เป็นแผนที่มีส่วนร่วม อันนี้เป็นข้อ
ค่ะ
ข้อตกลงที่มีเหตุมีผลมากครับ แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจาก จากทุกกลุ่มเลยนะ ไม่ไม่เฉพาะฝ่าย
ค่ะ
ฝ่าย ฝ่ายรัฐบาลที่มาเจรจา
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้รับการปฏิบัติตามมติ
ค่ะ
ก็เลยต้องขึ้นไปทวง
ค่ะดังนั้นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการจริง
อืมค่ะ
ๆ ตอนนี้คืออะไรคะคุณหมอคะ
จริงๆชาวบ้านก็กลับไปยืนตามมติเดิมนะเราคุยกันว่าเราจะค้านโครงการแบบไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
ไม่เอานิคมอุตสาหกรรม
อืม
ไม่ให้สร้าง
อืม
แบบนั้นใช่ไหมชาวบ้านบอกไม่ใช่
อืม
กลับไปยืนตามมติเดิม
ค่ะ
คือให้หยุดทุกอย่างสตาร์ฟไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนแล้วมาศึกษามาศึกษาอย่างเป็นวิชาการโดยองค์กรหน่วยงานนักวิชาการที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับ
ค่ะ
ค่ะ
ศึกษาว่าจะนะควรจะพัฒนาไปในทิศทางใดที่เรียกว่าเอส
อืม
อี
ค่ะ ที่
ศึกษาเสร็จก็ก็มาเดินตามนั้นเพราะทุกฝ่ายยอมรับผลการศึกษา
ค่ะ
อืม
กรณีโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพากระบี่ก็ก็ในทำนองเดียวกันเลยครับก็มีข้อตกลงที่ท่าน
ค่ะ
อืม
รัฐมนตรีสิริทำในสมัยที่ท่านประยุทธ์นั่นแหละเป็นรัฐบาลคสชยุคนั้นก็เกิด
ค่ะ
เอส อี เอ โรงไฟฟ้าถ่านหินภาคใต้
ค่ะ
ก็ก็ผลของ เอส อี เอ ก็เสร็จละก็สรุปว่าอ่าให้ให้เน้นพลังงานหมุนเวียน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แก๊สธรรมชาติและพลังงานหมุนเวียนเป็นหลัก
ค่ะ
ไม่ใช่ถ่านหินเป็นหลักอะไรแบบเป็นต้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้เห็นคุณหมอโพสต์เอกสารที่เป็นเอกสารกำหนดการเปิดเวทีรับฟังความเห็นน่ะนะคะ มีสี่เวที
ใช่
เวทีหนึ่งดิฉันลองดูเนี่ย ประมาณหัวข้อละประมาณ สาม ชั่วโมง หัวข้อหลักๆก็คือจะไม่เกินครึ่งวันน่ะนะคะ ทีนี้มันจะไปครอบคลุมกับหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโครงการค่ะ
ครับ
เป็นตัวนิคมด้วย ท่าเทียบเรือโรงไฟฟ้า ท่าเรือขนถ่ายสินค้า ถามคุณหมอแบบนี้เลยว่าด้วยหัวข้อรูปแบบที่บางส่วนเป็นออนไลน์ด้วย เวลาที่กำหนดให้มันพอไหมคะที่จะรับฟังความเห็นจากชาวบ้าน
คืออย่างแรกมันคือเวทีรับฟังคือผมคิดว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต้องทบทวนเรื่องการทำ อี ไอ เอ ใหม่มันมันจะลบกันทั้งประเทศก็เพราะเวทีรับฟังคือรับฟังอย่างเดียวไง
อืม
ก็เราแต่ละคนก็มีสิทธิ์พูดห้านาทีเนาะสมมตินะเขาให้เวลาพูดคนละห้านาทีก็ไปพูดห้านาทีพูดเสร็จเขาก็จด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 ไว้ไม่มีการตอบด้วยนะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็บอกว่าข้อเสนอของทุกท่านที่พูดไว้เขาก็จะนำไปศึกษานำไปปรับปรุงนำไปแก้ไข
ค่ะ
แล้วก็อีกครึ่งปีกลับมาเจอกันใหม่
อืม
ก็เป็นเป็นเวทีสรุปผลละว่าปรับปรุงแล้วเป็นอย่างนี้รับไม่รับเอาไม่เอาซึ่งมันมันก็มันไม่ใช่เวทีไดอะล็อก
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆนักวิชาการก็อยากได้มากคือเวทีที่พูดคุยกันทีละประเด็นครับนะไปศึกษามาให้เรียบร้อยก่อนเจ้าของโปรเจกต์หรือบริษัทที่ปรึกษาแล้วมาคุยกันเรื่องประมง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เช่นท่าเรือน้ำลึกจะนะเนี่ยที่จะสร้างเนี่ยต้องการเรือที่กินน้ำลึกสิบหกเมตรเข้ามาได้
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าต้องขุดทะเลสิบสามกิโลออกไปจากชายหาดเพื่อให้ให้ขุดไปสิบสามกิโลจะเจอน้ำลึกสิบหกเมตร
อืม
ค่ะ
อืม
เพื่อเป็นร่องน้ำให้เรือวิ่งเข้ามาได้ งั้นการขุดทะเลเนี่ยมันจะ มันจะทำลายทรัพยากรตรงนั้นขนาดไหนเรือวิ่งเข้าออกวันละกี่ละอ้าวมาถกกันให้เรียบร้อย
อืม
อืม
นักวิชาการฝั่งเราชาวบ้านฝั่งเราฝั่งเขาถกกันสามวันสามคืนก็ได้นะสองวันสองคืนก็ได้หรือเรื่องมันจบเร็วก็ถกกันครึ่งวันก็จบมันก็จบไปทีละประเด็นทีละประเด็น
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้นี่คือการรับฟังความเห็นแบบมีการถกกันทั้งสองฝ่ายซึ่งเมืองนอกเขาทำกัน
ค่ะ
แต่ของบ้านเราไม่ใช่ให้พูดห้านาทีผมก็ขี้เกียจไปพูดพูดไปเขาก็จดจดจดแล้วสุดท้ายเขาก็สรุปว่า
อืม อืม
สิ่งที่ท่าน ได้ให้ข้อสังเกตไปนั้นได้รับการนำไปที่มาปรับปรุงแก้ไขแล้วครับ
ค่ะ อืม คือเท่ากับว่ากระบวนการที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นการรับฟังความคิดเห็นอย่างแท้จริง แต่เป็นลักษณะของการทำไปเพื่อประกอบว่ามีการทำรับฟังความคิดเห็นในลักษณะนี้แล้ว แต่สิ่งที่ต้องการณขณะนี้ก็คือการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยเฉพาะเรื่องของการวางยุทธศาสตร์ในระยะยาวในลักษณะของ เอส อี เอ อย่างนั้นถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ถูกต้อง ถูกต้องก็ก็มาถกกันยาวๆเลยว่าจะน่าควรจะพัฒนาไปทิศทางไหนอันนี้มันมัดมือชกแล้วอะว่า
ค่ะ อืม อืมคือมองในแง่ของทิศทางเป็นยุทธศาสตร์เลย
คือ อี ไอ เอ เนี่ยมันจะมันจะมัดมือชกแล้วว่าจะเอาปล่องควันสูง
อืม
เท่าไหร่
ค่ะ
จะเอาท่าเรือยาวเท่าไหร่
ค่ะ
มันมันไม่ได้บอกว่าจะไม่เอา
ค่ะ
ค่ะ
หรือจะจะเปลี่ยนขนาดนิคมเป็นเล็กลงได้ไหมมันไม่อยู่ในช้อยละช้อยมันคือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณจะแก้ไขผลกระทบยังไงให้น้อยที่สุดแต่ผลกระทบมัน
อืม
โจทย์โจทย์ข้อแรกยังไม่ผ่านเลยคือ
ค่ะ
ค่ะ
จะนะควรพัฒนาเป็นทิศทางไหนกันแน่นี่
ค่ะ
อืม
ข้อเรียกร้องของชาวบ้านนะง่ายๆเลยตรงๆเลยครับแล้วก็ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ทุบนะไม่ใช่ถูกทุบนะถูกสลายการชุมนุมซึ่งซึ่งมัน
อืม
เมื่อเมื่อสักครู่นี้เราคุยกับสอบตนะคะก็ยืนยันว่าตอนนี้สอบตถอยออกมาแล้วเพื่อให้กระบวนการเดินหน้าไปตามปกตินะคะคุณหมอมองว่ากลไกแบบนี้เพียงพอแล้วหรือยังคะ
แย่มาก ครับ ไม่จริงครับ ไม่จริงครับสอบตนี่พยายามผลักดันการแก้ไขปัญหาผังเมืองอย่างจริงจังอยู่ตอนนี้ คือสบตนี่เป็นองค์กรหนึ่งที่น่าตรวจสอบมากนะครับไม่รู้ใครจะตรวจสอบ
<chuckles>
ธรรมาภิบาลองค์กรก็น่าสนใจมากมีปัญหามาก
ค่ะ
ภารกิจที่ควรทำ คือสิ่งนี้หรืออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็เป็นต้นตอความขัดแย้งชัดเจนเลย
อืม
แล้วก็ไม่เคารพกระบวนการพูดคุย ไม่จัดให้มีกระบวนการพูดคุยด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆสบตนั่นแหละควรจะเป็นคนกลาง เพราะโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์เอกชนใช่ไหม
ค่ะ
โปรเจกต์ของ ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ เป็นโปรเจกต์เอกชนมีปัญหากับรัฐ มีปัญหากับชาวบ้าน
ค่ะ
คนที่เป็นคนกลางคือใครก็ควรเป็นรัฐ รัฐคือใครอ่ะผู้ว่าก็ได้ครับแต่เรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ว่าท่านไม่อยากยุ่งเพราะว่าสบตเขาเป็นเจ้าภาพอยู่เขาใหญ่กว่าผู้ว่างั้นสบตก็ต้องเข้ามาเป็นคนกลาง
อืม ค่ะ
แต่นี้ไม่ใช่
อืม
เป็นกรรมการที่เชียร์มวยอยู่ข้างโน้น
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นต้นตอของปัญหานะผมว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ปัญหาไม่อยู่ที่ ที พี ไอ ที พี ไอ เขาเขาเป็นเอกชนเขามีความอยากลงทุนก็เป็นธรรมชาติของเขาแต่เขา
อืม
เขา เขาถูกสบตชวนมาแล้วสบตก็
ค่ะ
สร้างปัญหากับชาวบ้านน่ะ
ค่ะ คุณหมอเท่ากับว่าหลังจากนี้เนี่ยชาวบ้านยังคงขับเคลื่อนต่อยังมีการปักหลักอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่เพื่อที่จะผลักดันข้อเรียกร้องให้เป็นไปตาม
ทำกระบวนการที่ไม่ลงตัว ใช่
เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ถูกต้องก็ข้อเรียกร้องเดิมเลย
ค่ะค่ะแล้วค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ คุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะคะ ผู้ที่
ยินดีขอบคุณมากครับผม
ออกมา เคลื่อนไหวคัดค้านโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมนะคะ ก็ตั้งข้อสังเกตถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ว่ากระบวนการที่ควรจะเกิดขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ก็คือการทำ เอส อี เอ ค่ะ
อืม
เอส อี เอ จะต่างจาก อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ ซึ่งเป็นการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและในเชิงสุขภาพ แต่ เอส อี เอ จะเป็นผลการศึกษาว่าจะนะควรจะเดินหน้าไปด้วยฐานทรัพยากรที่จะนำไปสู่การพัฒนาอะไรบ้าง
ค่ะ
อะไรควรจะเกิดขึ้นกับจะนะบ้าง แต่ตอนนี้การที่ยังคงมีความเห็นต่างกันอยู่นะคะ ก็มองว่าสอบต.ควรจะเข้ามาในฐานะหน่วยงานรัฐคนกลาง ที่จะทำให้การตัดสินใจลงทุนของเอกชนนอกพื้นที่กับความต้องการของชาวบ้านไม่เกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นการตั้งข้อสังเกตถึงการดำเนินการของรัฐอยู่ในเวลานี้ที่ดูเหมือนว่าจะสวนทางกับมติครม.เมื่อ
อืม
สิบห้า ธันวาคมปี หกสาม ที่ยืนยันว่าเป็นการรับทราบ เอ็ม โอ ยู ชุดที่ร้อยเอกธรรมนัสจัดทำกับชาวบ้านไปแล้ว ก็คือว่า ไม่ได้บอกว่าจะต้องยุติโครงการโดยทันทีหรือไม่ แต่เพียงแต่ว่าขอให้ยกเลิกการจัดทำผังเมืองที่เปลี่ยนแปลงจากพื้นที่เกษตรกรรมให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม รวมไปถึงเรื่องการจัดทำ อี ไอ เอ โดยอยากจะให้เดินหน้าเป็น เอส อี เอ นะคะ อย่างที่มีการพูดถึงกันไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ อืม แต่กระบวนการปกติที่เกิดขึ้นณขณะนี้ที่เราพูดคุยกับทางรองสอบตได้ชี้แจงให้รับทราบนั่นก็คือกระบวนการที่ดำเนินไปเพื่อรับฟังความเห็นประกอบการพิจารณาผังเมืองนะคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยืนอยู่ในฝั่งที่ไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องของชาวบ้านที่ยังคงเคลื่อนไหวชุมนุมกันณขณะนี้